ครับนะครับมื้อนี้มา อ่าทำพิธีขึ้นบ้านใหม่กับน้องชาย นะครับเพราะว่าเพิ่นเฮ็ดคล้ายๆว่าบ้านพักหรือเถียงนาเนี่ยล่ะคันบ้านเฮาภาษา แต่ว่าเพิ่นก็เฮ็ดตามภาษาคนพออยู่พออยากแหน่ เออก็ส่ง งามก็บ้านใดบ้านทรายพุ่นละ เออ
คนมีมีอาจจะกิน
เออ อันนี้ถ้าลางคนถามว่าจะเห็นหน้าน้องชายมันอีหลีบ่ว่าซั่นคนถามมาเอาเว้าสู่พี่น้องฟัง
ครับผมก็เป็นน้องชายของใหญ่หน้ายานครับ เขาเอิ้นครูเขียว
อืม
อาแต่กี้ก็อยู่นำกันกับกับพี่ชาย อยู่นำกันเราเป็นคนเราเป็นคนส่งผมเรียนครับ ตะเคีย เออ
เพราะคนคนบ่เสียเด้เนาะ
เออคนมาเสียว่าส่งผมเรียนแล้วก็เฮ็ดให้เฮ็ดนาเรื่องเสียส่งผมเรียนผมตอนสมัยน้อยๆเรียนตะเคีย
บ่เสียว่าถามมา อ่า
แนวกะ กะทุกเนาะก็บ่แม่นว่าทุกดอกว่าก็คืออาชีพเราสมัยแต่ก่อนเราก็ ไปเฮ็ดให้เฮ็ดภูไปเรื่อยไม้แล่นนำก้นเพิ่นเป็นเด็กน้อยแล่นขึ้นภูเพิ่นแบกไม้มาเด้
เออ
แล่นลงภูเขาจุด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 ลงมา ผมพายหอเขาไปกับพี่ชายครับ
เออ
อยู่นำกันครับก็เป็นพี่ชายอีหลีแหละครับผู้ละคนก็สงสัยเนาะ
มา มาบรรจุเป็นครูอยู่นี่ แต่ปัวเนาะ
ปีสองพันห้าร้อยยี่สิบเจ็ดครับพี่ชายบ่มีหยังมาให้ว่าน้องมาบรรจุครูดีใจหลาย
อืม
เราก็เลยไปร้องเพลงชนะเลิศ
อ่า
จสห้าชัยภูมิ
อ่า
ได้กระทะมาอันหนึ่งครับ
ให้กระเจ้าไฟฟ้า
ไฟฟ้าว่าอ้ายบ่มีหยังให้ดอกลามานะ
เออ
มีกระทะไฟฟ้าให้อันหนึ่งผมนี่ผมว่าอยู่หิ่งครับผมบูชาตลอด
ยังยังอยู่บ่
ยังยังอยู่ครับตัว
ยังยังอยู่เออ
ยังอยู่เด้
เอาก็ดี
ยังอยู่ว่าอันนี้บุญคุณไอ้ทรายเป็นผู้เลี้ยงผู้เกียมา
อ่า อ่า
เออเนาะเออเลี้ยง
คือหมายความว่าครอบครัวเฮาก็บ่ถือว่าสิถึงทุกข์ยากดอกแต่ว่าช่วงนั้นมันก็ อ่าช่วงระยะนั้นมัน จังได๋ล่ะพ่อแม่ ก็ให้หน้าประทานก็มีเฮ็ดอยู่เฮ็ดยากแต่ว่าการหาเงิน
ครับ ให้หน้าปลาต้มก็มีอยู่ดอกครับแต่ว่าลางเทียมันก็ตอนนั้นมันก็เวลาอยู่เฮ็ดกินมันก็ยากแน่เนาะเออค่าแรงมันก็ถูกแน่ตอนนั้น
บ่อึดดอก เออแม่น
มีแต่ขายข้าวขายหยังสู่ ลางเทียมันก็เขาก็บ่มีราคา แม่นบ่ แม่นบ่
สังคอแต่กี้บ่
สั่งพอ
บ่บ่แม่นอันธรรมดาเด้ คือคนบ่เสียว่าเอาแม่นแม่นแม่นอีหลีบ่ซั่นแต่ขนาดอันร่องอัน อย่างก็ร่องมันผู้ว่า
ลองว่า
ไอ้ วรพลพิทพล
วรรณพลต่อพลตอนนี้ก็
เออ ก็ยังว่าอยู่ว่าว่าเศร้าเด้ พอยังเข้าว่าเคยเฮาเคยไปยังก็
ยังกัน
ไปไปส่งไอ้
ไปตะกี้เนาะ
ไปส่งไอ้อยู่หัดหมอลำไหม
ผมก็ ผมก็มีหมู่อยู่ วรรณพลต่อพลตอนนี้เป็นรองผู้ว่าอยู่นครพนม
นครพนม
มานี่อ้ายก็เรียกว่าพาอ้ายไปซ้อมลำแหน่
เออ
อ่ามาซ้อมลำแหน่อยู่ไสอยู่อำเภอแก่งข้อ
อยู่บ้านเราเกษตร
บ้านเราเกษตรเนาะ
แม่น
ขี่รถเอนเดโรลากรถพี่อ้าย พี่อ้ายเพิ่นเป็นเกษตรเด้
เออ
เอนเดโรซ้อนสองซ้อนสามไปว่ะ
เออ
พาอ้ายไปซ้อมลำเนี่ย ไปนั่งอยู่กับรองผู้ว่าแต่ตะกี้เพิ่นก็ธรรมดาเรียนหนังสือ
อืม
บ่ทันเป็นหยังดอก
เออเออ
เรียนหนังสือเพิ่นเรียนล่ามอยู่ตะกี้ ผมก็มาเรียนครู
เออ
เออตอนนั้นบ่ทันได้เป็นหยัง
บ่เป็นหยัง
ครับนั่งอยู่บัดนี้เต้นซ้อมเด้ไอ้
ซ่อมละ
ซ้อมดินไงกุ๊บ
ให้กู
เอาสิน <laughs> นุ่งสินซ้อมจังได้
จ้า
หกทุ่มพากันมา จากบ้านหนองเหมือนแอนี่ไป บ้านนั้นประมาณ
เราก็เสียดฝากแกงคอ
เราก็เศษปัน
ฝากน้องดินหอมหมดเลยเนาะ
พนนหอมประมาณประมาณยี่สิบโลพุ่นดิ
ฝาก ไกลเติบเลย ประมาณนั้นละ
เพราะว่าจากว่านี่จากบ้านน้องแอไปก็ประมาณจะ สิบโลสิบห้าโลหรอกประมาณนี้
เออ คือรองผู้ว่าแกสิเว้าเว้าพอเศร้าเลี้ยงว่าที่เห็นหน้าแกเราสิคุยเราเด้เลี้ยงมื้อเนี่ย
ครับ เรื่องมันนี่ครับ
แต่เลี้ยงเศร้าสามคนสมัยตะกี้นะ
สามคน
แต่แกก็ก็ดีเพราะว่าแกก็บ่ลืมอ้ายลืมชาย
บ่ลืมอ้ายลืมไส้ดิ
อ่า บ่ลืมเด้มันเพิ่นนั่นดี
เพราะว่าเป็นปลัดอำเภอตะกี้ก็ไปส่งเบิดมาฮอดเป็นป้องกันมาเป็นปลัดจังหวัด
อ่า
อวรรณพลต่อพลน่ะเดี๋ยวนี้ก็เป็นรองผู้ว่า
อ่า
อืม
แกเป็นนายอำเภอมาหลายปีได้นี่ก็ได้
หลายปี
ย้ายหม่องอยู่
ก็ถือว่า
อ่าถ้าลางคนว่าอันนี้คือคือน้องไส้อีหลีเด้อพี่น้องเด้อว่าเป็นทางผมเตรียมมาโนเนียมเด้คือน้องไส้อีหลีเนี่ย
มันดำได้พอ
อืม
อันนี้ขาวได้แม่
ซีแมน ถ้าลางคนยันผมบ่เสียนะ
ตกคือว่าตกขี่สีกมึงคือว่า <laughs> แม่นแล้วมึงตกขี่สีกเลย
<laughs> ได้ดีมีลูกจะคนลูกไส้
ลูกชายสองคนครับ
สองอืมสองแล้วก็ มีหลานแล้ว
หลานแล้วผู้หนึ่งขึ้นป้ายไว้แล้วครับ
ขึ้นไปไปแล้ว
เดี๋ยวก็สิมา
เออ
เพราะว่าตระกูลนี่มีแต่ผู้ชาย
อืมแน่น
บ่มีบ่มีลูกผู้หญิงเลยจะเป็นยังไง
ลูก ลูกพี่สาวพี่ชายก็มีแต่ผู้ชายเดี๋ยวส่วนใหญ่
ลูกเอื้อยลูกอ้ายมีแต่พี่ชาย
อ่า อืมแต่คุณนี่คือผู้หญิงอ่ะ
ตระกูลนี่อื่นผู้หญิง
อ่า
เห็นนั่นลูกผู้หญิงหลานผู้หญิงโอ้หัก
แต่อ่อน
สะอ่อน
เท่าสมือนี่ละ
ครับ
ก็เอาอันนี้ก็คือ บ้านหมองอยู่หมองเศร้าหนองไส้เด้อเพิ่นมาปลูกอ่าบ้านอยู่
ครับ
ติดกับหน้าเพิ่นเนี่ยเขาก็เฮ็ดปีแรกแต่ว่าบ้านก็ยังบ่ทันแล้วว่าซั่น
เนี่ยเราขึ้นเอามือเอาเว้นไว้
แต่ว่าก็มา คำคุณมาซอยแม่ หาน้องแหละแล้วบ่ใครมาหากันโดนโดนๆก็จะมีโอกาสมาหากันน่ะนะ เอาฝาก ให้พี่น้องรู้จักสองคู่สองคนยันยืนยันและก็นอนยันว่านี่คือน้องชายอีหลี
โอ้ยนอนลังเทียเพิ่นก็รอเนาะผมก็มันนั่นอยู่ดอกเถรอก็มีไส้ลังเทียก็บ่คือกันลังเทียมันก็บ่คือเด้แม่นบ่ล่ะเออ
เอามันมันเข่าคนละคำ
เขาคนละโอ้ติ
อืม
ว่างซั่นสิครับ
เข่าคือกันอยู่แต่มันคนละคำนะ
อันนึงอันนึงนี่เขากำสิครับ
เข่ากำเข่าขาว
อันนี้เขาขาวเนาะ
พูดนะ พ่อใจหมา เอาขอบคุณที่พี่น้องเลยที่ชมชีพครับอยู่ดีมีแห้งสู่สุขคนครับลำรวยปีใหม่ครับ
ครับ ครับต้องคลิปครับเออครับไม่ไม่ครับ
ครับสวัสดีครับพี่น้องครับก็อย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดกระดิ่งให้ยายหนาย่านเนี่ยเด้อแฟนเพลงของยายนะแฟนคลับก็ได้ครับ ให้พี่น้องจงรักษาสุขภาพครับพี่น้องกดเข้าช่องใหญ่หน้ายาน Channel เด้อใหญ่หน้ายาน Channel นะครับผมสิมีแนวหลายอย่างไหมพี่น้องเดี๋ยวเบิ่งกันเพราะว่าสิเป็นนิทานกอมเกี่ยวทั้งมาหากินการท่องเที่ยวให้พี่น้องสุขภาพสุขภาพแข็งแรงครับกลับไปใช้ตลอดปลอดภัยอย่าเจ็บอย่าจนสุขผู้สุขคนทำมาค้าขึ้นพี่น้องครับ